ความรักหรือความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเลย และบอกว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้เนี่ย ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะคือความพอใจเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ก็ แยกประเภท ให้เราสังเกตลักษณะของความรักความเกลียดที่เกิดขึ้นพระองค์บอกว่าจิตมนุษย์เนี่ย มีสี่อย่างนะ มีรักเกิดจากรัก มีเกลียดเกิดจากรัก มีรักเกิดจากเกลียดแล้วก็มีเกลียดเกิดจากเกลียด นะ รักเกิดจากรักเนี่ย พระองค์อธิบายว่าถ้า บุคคลที่หนึ่งนะ รักบุคคลที่สอง แล้วมีบุคคลที่สามมา ปฏิบัติดี ต่อบุคคลที่สองที่เรารักเราจะพึงพอใจ บุคคลที่สามทันที นะ แต่ถ้าเรารักบุคคลที่สองอยู่แล้วบุคคลที่สาม มา ปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราจะเกลียดบุคคลที่สามทันที นี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรัก เห็นนะเกลียดได้นะเพราะความรักที่มี นะและรักก็มีได้นะเพราะความรักที่มี ส่วนถ้าบุคคลที่หนึ่งเกลียดบุคคลที่สองอยู่แล้วมีบุคคลที่สามมาพูดไม่ดีทำไม่ดี ต่อบุคคลที่สองที่โยมเกลียดโยมจะรักบุคคลที่สามทันทีเพราะเราเกลียดคนนี้อยู่ แต่ถ้ามีบุคคลที่สามมาพูดดีทำดีกับคนที่โยมเกลียด โยมจะเกลียดบุคคลที่สามทันทีเลยเกลียดด้วย คนนี้คนไม่ดีไปช่วยเขาทำไมไปพูดดีกับเขาทำไมไปทำดีกับเขาทำไม ใช่ไหมเนี่ย นี่คือความรักความเกลียดที่มีอยู่สี่อารมณ์ในมนุษย์ในโลกซึ่ง สี่อารมณ์นี้จะดับไปได้ ในสมาธิสี่ขั้นแรกคือฌานหนึ่งสองสามและสี่หรือ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์นี่คือถาวร แต่ถ้าสมาธิก็คือดับได้ชั่วคราวในสมัยนั้นพระองค์ก็บอกว่าตัว ฉันทะเนี่ยเป็นเหตุให้เราเกิดอุปทานความยึดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ พระองค์บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเธอพอใจผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย แล้วผู้หญิงคนที่เธอพอใจ ไปพูดจาละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่นเธอจะรู้สึกพอใจไหม ภิกษุก็บอกไม่พอใจ เป็นเพราะอะไร ภิกษุบอกเพราะเรามีฉันทะความพอใจในผู้หญิงคนนั้น พระเจ้าถามอีกแล้วถ้าเธอละความพอใจในผู้หญิงคนนั้นได้ แล้วผู้หญิงคนนั้น ไปพูดละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่น แล้วเธอจะรู้สึกยังไงก็รู้สึกเฉยๆ เป็นเพราะอะไร เพราะเธอวางความพอใจในสิ่งนั้นได้ นะ พระเจ้าจึงบอกว่านี่แหละ ฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ เพราะว่าความพอใจเนี่ยมันจะสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เราพอใจมันจะไม่อยู่คงที่เพราะความพอใจของเราจะพอใจอยากให้ทุกอย่างคงที่ความรักต้องคงที่ นี้ต้องคงที่ความดีเธอต้องคงที่แต่พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงปุ๊บความทุกข์จะเกิดขึ้น รู้จักเห็นสัจจะความจริงแค่ดูจิตของตนเอง